สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง อีซูซุเมโทรโซเชียล กับบอลที่ปรึกษาการขายจากบริษัท อีซูซุเมโทรงามวงวานครับ และวันนี้รถที่บอลมานำเสนอเป็นรถเจ้ารุ่น Isuzu cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า lda Auto นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นสีเทาโอเปกนะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับ รวมสีมาให้แล้ว ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ รัดยางบริดจสโตนมาจากโรงงานเลยครับ มาพร้อมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำและไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้ด้วยครับ ด้านหลังบอลก็จะแถมกระบะไลเนอร์พร้อมบรรทุกหนักให้เลยนะครับ แข็งแกร่งและทนทานพร้อมห่วงอลลอยนะครับ ตัวรัดอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับ ไฟด้านหลังเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีเฉพาะเกรด แอล ดี เอ เท่านั้น มือเปิดสีเดียวกับตัวรถและกล้องมองหลัง built-in มาจากโรงงานเลยครับ เรามารับชมด้านในกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะนะครับ เป็นงานเบาะผ้านะครับของ Isuzu ลายสีสันสวยงามมากๆเลยครับ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์และวางโทรศัพท์ได้เลยครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครับ เกียร์ระบบอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบ Revotonic สามารถปรับเปลี่ยนเป็นแมนนวลได้เลยครับ แผงก็แผงกระจกแผงประตูด้านข้างนะครับ เป็นคนขับเป็นระบบเปิดออโต้นะครับ และปรับมุมมองกระจกนะครับ ง่ายดายมากๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถ Isuzu อยู่นะครับ ก็ลองทักเข้ามาหาบอลได้นะครับ กับช่องทางการติดต่อช่อง อีซูซุเมโทรโซเชียลนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์หกสอง สามเก้าหก หกเก้าสามเก้า นะครับ ออกได้ทุกอาชีพจริงนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับ แล้วก็บริการดีบอกต่อนะครับ ดุจญาติมิตรนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มาดูมารับชมกันก่อนนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรแล้ว อย่าลืมช่องกดหัวใจนะครับเคาะหัวใจแล้วอย่าลืมติดต่อช่องทาง อีซูซุเมโทรโซเชียลด้วยนะครับ บ๊ายบาย